แอบส่องเด็กนะคะ เด็กทำอะไรเนี่ย แอบส่องค่ะ เด็กทำอะไรคะเนี่ยไอจื้อจื้อจื้อทำอะไรคะ ไหนบอกแม่นี่ทำอะไร
เก็บผัก
เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งไปทำอะไรลูก
เก็บไปทำอาหาร
ดูสิต้นผักบุ้งเลื้อยผ่านต้นมะละกอเลยเพื่อนๆ อุ้ยหนูจับดีๆนะลูก เดี๋ยวต้นมะละกอหักนะคะ แม่ให้น้องไบร์ทเข้ามาช่วยเก็บผักบุ้งเนาะ เออเขาก็ทำได้นะคะเพื่อนๆดูดิ อนุบาลสามกี่ขวบแล้ว ห้าขวบสิบเอ็ดเดือน เดือนหน้าก็จะวันเกิดน้องไบร์ทแล้วนะเพื่อนๆ ดูดิดูดิ โอ้ย เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นจะหักลูก นี่นี่ลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูเอางี้ หนูก็เด็ดออกดิลูก เด็ดแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย หนูไปดึงต้นมะละกอต้นมะละกอจะหัก
จ้ะ
เออ แล้วก็ทำได้นะเนี่ย น้องไบร์ทเขาฉลาด สอนแป๊บเดียวทำได้หมดเลย บ้านแม่ปลูกทุกอย่างนะคะ
พูดน้องไบร์ทด้วย
เออ ปลูกน้องไบร์ทด้วย
ปิดปิด
ปิดปิดมาทำอะไร เสียงอะไรคะ โอ้โหได้เยอะเลยอ่ะ
ฉันรถ
เพื่อนๆดูดิ
ไปรษณีย์
เนี่ย ไอ้ผักบุ้งมันพันขึ้นไปบนต้นมะละกอเนาะ แม่ก็เลยให้น้องไบร์ทมาเด็ดผักบุ้งมาผัดกิน วันนี้เราจะผัดผักบุ้งกิน ใช่ไหมคะ เออ ทำอะไรก็เข้าท่าไปหมด เออ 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 โอ้ย ได้เล่นด้วยสนุกใหญ่เลย เออ ทำประโยชน์ด้วยเล่นด้วย
อู
โอ้ยได้เยอะเลย กินอิ่มเลยวันนี้ ได้กับข้าวหนึ่งอย่างละ
อะไรอ่ะ
ไหน
มันเป็นฟอง
เด็ดมาเหอะลูก ก็ไม่ต้องเอาหนู หนูเอามือเด็ดดิ
อะไรมันมันมีฟอง
หนูก็ไม่ต้องเอาอีกคะ หมดยัง เนี่ย ข้างบนเนี่ย อืม ช่วยเอา นี่เนี่ยหนูปล่อยลงมาอย่างนี้ลูก นะ
ปีกาจู ปิกาจู ปิกาจู
โอเค
โอเค
เดี๋ยวได้ผักบุ้งเยอะเลยไหนไหนโชว์ดิได้ผักบุ้งเยอะไหม
โอ้
อือหือ บ๊ายบายไปแล้วนะ ไหนไม่เห็นหน้าดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยบ๊ายบาย ไปบ๊ายบาย บายบาย
ดู
บายบายมาบ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็ว
ดู
เฮ้ยหันหน้ามาก่อน
กู
หันหน้ามาพูดหน่อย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 
เออดูบ๊ายบาย
พูดหน่อย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะ
สับสะพ้าย
แล้วก็ดูช่องหนูเยอะๆนะ
ดูช่องหนูเยอะเหรอมีสาระไหมช่องเนี้ย <laughs> ไอ้รักเด็กตัวนี้นะติดตามหนูหน่อยนะคะบ๊ายบายไปแล้วไปเล่นแล้ว